สวัสดีครับ คลิปในหัวข้อใหม่นี้เนี่ยก็จะ พูดถึงเรื่องสิ่งที่ควรแสดงให้กับลูกค้าที่ต้องการที่จะอัปเกรดเป็น iPhone 15 หรือรุ่น 15 Pro ดูนะครับ ลูกค้าที่ต้องการจะอัปเกรดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยากจะทราบว่า iPhone รุ่นล่าสุดเนี่ยมีอะไรใหม่สำหรับพวกเขาบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เราลองสำรวจคุณสมบัติหลักๆ ที่เราควรจะแชร์กับลูกค้านะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมการสาธิต แล้วก็อย่าลืมยกตัวอย่างว่าคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ย มันจะสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้าได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลูกค้าที่เพิ่งซื้อ iPhone ไปในช่วงไม่กี่ปีนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่น iPhone 12 หรือรุ่น 13 ซีรีส์รุ่น 14 ต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยเน้นย้ำคุณสมบัติที่ใหม่ที่สุดที่พวกเขาจะรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ลองใช้ ก่อนอื่นเลยเราก็ลืมจาก ควรจะพูดถึงเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นนะครับ ลูกค้าเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะทราบแล้วว่าประสิทธิภาพที่รวดเร็วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ให้เราพูดถึงเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพที่รวดเร็วเนี่ยก็ก่อนอื่นเลย ให้เราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าก่อนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องสละอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่เพื่อประสิทธิภาพที่รวดเร็วนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเล่นวิดีโอได้ยาวนานถึง 26 ชั่วโมงด้วยกันนะครับบน iPhone 15 Plus แล้วก็เล่นวิดีโอได้นานถึง 29 ชั่วโมงด้วย iPhone 15 Pro Max นั่นเอง อย่าลืมแสดงให้เห็นว่าตัวชิป A16 Bionic เนี่ยบน iPhone 15 นะครับก็สามารถขับเคลื่อนคุณสมบัติการถ่ายภาพต่างๆ ด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพที่รวดเร็วเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่นสำหรับเกมที่เน้นกราฟิกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัว iPhone 15 Pro เนี่ยก็ใช้ชิป A17 Pro นะครับแล้วก็ใช้ GPU ระดับ Pro ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยน่าทึ่งยิ่งกว่าสมาร์ทโฟนไหนๆด้วยนะครับ เกมที่เน้นกราฟิกอยู่บน iPhone 15 Pro เนี่ยมันก็จะเต็มอิ่มแล้วก็สมจริงยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ray Tracing นะครับถือว่ามันเป็นการจำลองธรรมชาติของแสงที่เร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์ แล้วก็เร่งแสงเงาขั้นสูงนั่นเองนะครับทำให้ภาพเนี่ยเราดูแสงและเงาเนี่ยมันจะออกมาไหลลื่นแล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์นั่นเองครับ อีกอย่างที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องกล้องนะครับเคล็ดลับของการพูดถึงกล้องเนี่ยให้เราเนี่ยแสดงภาพที่มีความละเอียด 48 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็ 24 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เวลาที่เราอยู่หน้าเครื่อง demo นะครับ เครื่องสาธิตเนี่ยให้เราเปิดรูปที่อยู่ในอัลบั้ม Headshot นะครับ แล้วก็ลองจีบนิ้วเพื่อซูมเข้าซูมออกเพื่อชี้รายละเอียดในภาพถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ตอนที่สาธิตตัวกล้องเนี่ย ให้เราแนะนำลูกค้าด้วยนะครับว่าตัวกล้อง iPhone 15 เนี่ยมันมีตัวเลือก Telephoto ถึง 2 เท่านะครับ เป็นคุณภาพระดับ Optical นั่นเอง เวลาที่ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายภาพบุคคลหรือภาพ Portrait เนี่ย มันจะเหมือนกับมีกล้องตัวที่ 3 อยู่ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ส่วนตัว 15 Pro เนี่ยอย่าลืม แสดงให้เห็นถึงการปรับทางยาวโฟกัสถึง 3 ระดับนะครับ บนกล้องหลัก แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ย สามารถปรับซูมได้ถึง 5 เท่าด้วยนะครับ เพื่อการถ่ายภาพระยะใกล้ แล้วก็ถ่ายภาพสัตว์ป่าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมสาธิตความง่ายดายในการถ่ายภาพบุคคลในโหมดรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยชี้ให้ลูกค้าเห็นไอคอนที่เป็นรูปตัว F นะครับ ก็คือเป็นค่าของ F ค่ารูรับแสงนั่นเอง มันจะปรากฏแล้วก็ตรวจจับใบหน้าของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสุนัขหรือแมวนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลระยะชัดลึกนะครับ โดยที่จะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติด้วย แถมยังเพิ่มความสามารถการเบลอภาพ portrait ภาพบุคคลได้ภายหลังนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าสู่โหมดถ่ายภาพบุคคลก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าว้าวมากๆด้วย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพ portrait นะครับ เราต้องเข้าโหมด portrait ซะก่อน แล้วก็ค่อยถ่ายภาพในโหมด portrait ทีนี้เมื่อเราใช้ iOS 17 เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย มันจะสามารถไปเปลี่ยนโฟกัสใน ภาพที่เป็นภาพ portrait ได้นะครับ แต่ว่า iPhone 15 เนี่ย เรายกกล้องขึ้นมาครับ อยู่โหมดรูปภาพธรรมดาหรืออยู่โหมด portrait เนี่ย เราถ่ายไปก่อนได้เลยด้วยโหมดภาพธรรมดานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราอยากจะไปทำให้มันเป็นภาพชัดลึกหรือหน้าชัดหลังเบลอพวกนี้ครับ มันก็ ไปเพิ่ม edit focus ได้นั่นเองครับ ถือว่าแตกต่างจากรุ่นเก่าๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมแชร์ตัวอย่างในโหมดภาพยนตร์ 4K หรือโหมด action ในแอปรูปภาพด้วยนะครับ มันมีวิดีโอที่พร้อมจะให้พวกเราเนี่ยสาธิตอยู่แล้วด้วย สุดท้ายสิ่งที่จะพูดถึงความต่างอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ลูกค้ารู้สึกดีก็คือดีไซน์แบบใหม่หมดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าหากเราทำได้เนี่ยให้ลองวาง iPhone ไว้บนมือของลูกค้านะครับ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้สัมผัสถึงความแตกต่างสำหรับโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันของพวกเขา แล้วก็รุ่น 15 Pro เนี่ยชี้ให้เห็นว่า 15 Pro เนี่ยเป็นระดับเป็น iPhone ระดับ Pro ที่เบาที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ดีไซน์แบบโค้งมนเหมือนเดิม แต่ว่าทำให้ iPhone 15 รุ่นต่างๆเนี่ยถือถนัดมือยิ่งกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมชี้ให้เห็นว่าตัว Dynamic Island เนี่ย อธิบายให้เห็นว่ามันสามารถช่วยรับการแจ้งเตือน แล้วก็ช่วยดูกิจกรรมได้ง่ายขึ้นยังไงนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถดูตัวจับเวลาหรือติดตามสิ่งของต่างๆได้ บนตัว Dynamic Island นี้เลยนะครับ ทีนี้ปุ่มด้านข้างเนี่ยจากปุ่ม mute เดิมที่ใช้เลื่อนเอาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Action แล้วครับ ใน iPhone 15 Pro ให้เราสาธิตคุณสมบัติการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดเงียบ โหมดปิดเสียง โหมดโฟกัส หรือว่าเปลี่ยนเป็นกล้องหรือไฟฉาย หรือว่าเป็นการบันทึกเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมแนะนำลูกค้าด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพอร์ตชาร์จเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น USB Type C แล้วสำหรับใช้โอนถ่ายข้อมูลแล้วก็ ใช้ชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีที่ว่าเราจะสามารถถ่ายโอนข้อมูลด้วยความเร็วที่ระดับสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ระดับ USB 3 นั่นเองนะครับ เพราะตัวเก่าเป็น USB 2 นะครับที่เป็นพอร์ต Lightning ส่วนตัว 15 Pro เนี่ยก็จะแตกต่างจาก 15 ธรรมดาก็คือตัวจอภาพที่เป็นจอภาพแบบติดตลอดนะครับ แล้วก็ ยัง มีส่วนต่างในส่วนของตัว ค่าแสงของการให้ความสว่างของแสงสีขาวนั่นเองครับ สุดท้ายสิ่งที่ควรพูดรวมกันก็คือคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่ล้ำสมัยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SOS ฉุกเฉิน การค้นหาของฉันที่อัปเกรดขึ้น แล้วก็การใช้ชิปที่เป็น Ultra Wideband รุ่นที่ 2 นะครับ เพื่อให้รองรับการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งจริงสำหรับแอปค้นหาของฉันนะครับ หรือว่าแอป Find My iPhone นั่นเอง เพื่อนๆและลูกค้าเนี่ยสามารถค้นหา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเพื่อนที่เราแอดกันใน Apple ID ได้อย่างง่ายดายในขณะที่สถานที่ที่เราอยู่นั้นน่ะมีบุคคลที่พลุกพล่าน ไม่ว่าจะเป็นพวกสถานีรถไฟหรือตลาดสดพวกนี้นะครับ ถัดมาก็จะพูดถึงในกลุ่มของลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ใช้ทนหรือทนใช้มานานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นที่ยังมีปุ่ม Home อยู่ iPhone 8 iPhone SE iPhone 10 iPhone 10 iPhone 10s iPhone XR iPhone 11 นะครับ iPhone 11 11 Pro 11 Pro Max พวกนี้ต่างๆที่ต่ำกว่า 12 นั่นเอง เคล็ดลับเนี่ยแน่นอนครับ อย่าลืมพูดถึงประสิทธิภาพที่รวดเร็วยิ่งขึ้นมากๆ แล้วก็การสลับไปมาระหว่างแอปนะครับ โดยใช้ Dynamic Island นั่นเอง เวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะรู้สึกลื่น รวดเร็วแล้วก็ลื่นไหล ด้วยชิป A16 Bionic นะครับบน iPhone 15 แล้วก็ เรื่องการ เปิดวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 15 plus 15 Pro ที่ผมกล่าวไปก็อย่าลืมพูดถึงด้วย เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีและก็ชิปล่าสุดนั่นเอง ทีนี้เนี่ย พยายามชูโรงเกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งใหญ่นะครับ เกี่ยวกับรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอ เวลาที่เราสาธิตเนี่ยเราก็ดูพวกการซูม 3 ระดับซูม 3 แบบบน iPhone 15 นะครับ แล้วก็ซูม 4 แบบบน 15 Pro พวกนี้ แล้วก็การจัดเฟรมภาพเนี่ยจะต้องเลือกเป็นโหมด Telephoto 5x บน iPhone 15 Pro Max อะไรพวกนี้ครับ ส่วนการถ่ายภาพแบบบุคคลเนี่ยที่มีมาตั้งแต่ iPhone 10 เนี่ย iPhone 10s พวกนี้นะครับ มันก็จะถูกอัปเกรดอย่างสมบูรณ์ด้วยกันด้วยความ ที่ถ่ายภาพแบบบุคคลที่สวยงามเนี่ยรายละเอียดแล้วก็สีสันเต็มอิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับระยะชัดลึก ปรับเบลอภายหลังได้ในแอปรูปถ่ายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นภาพที่ถ่ายในโหมดกลางคืนเนี่ย เวลาที่โหมดกลางคืนมาทำงานเนี่ย ก็ให้เราหาดู รูปที่เป็นโหมดกลางคืนนะครับ ที่อยู่ในอัลบั้ม Great Shot เนี่ย มันจะทำให้เราเห็นว่ารูรับแสงของกล้องใหม่บน iPhone 15 เนี่ย มันดีเยี่ยมยิ่งกว่ากล้องที่อยู่ในรูปภาพทั้งหมดที่ผมกำลังอธิบายอย่างเงี้ยขนาดไหนนะครับ ส่วนเรื่องของการอัปเกรด Security อย่างคนใช้ iPhone 8 หรือรุ่นเก่ากว่า หรือว่า iPhone SE เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เรื่องการถ่ายภาพ 4K แบบ HDR หรือแม้แต่การใช้ตัว Face ID เพื่อปลดล็อก iPhone เนี่ย มันดีกว่า มันเร็วกว่า มันปลอดภัยกว่ายังไงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติในโหมดภาพยนตร์ โหมดแอคชั่น หรือแม้แต่การบันทึกวิดีโอต่างๆ ไฮไลท์เรื่องแสงและเงาเนี่ย มันก็จะเข้มขึ้นแล้วก็สมจริงขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับลูกค้าเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พูดถึงดีไซน์ที่มีมาล้ำสุดใน iPhone XS iPhone X iPhone 11 Pro 11 Pro Max นะครับ ก็คือจะเป็น body แบบสแตนเลสนะครับ ส่วนที่เหลือเป็น body แบบอลูมิเนียมเนี่ย ลูกค้าก็จะได้สัมผัส iPhone 15 Pro และ Pro Max ที่เป็น body แบบไทเทเนียมเกรดเดียวกับอุตสาหกรรมอวกาศนะครับ แล้วก็ตัว iPhone 15 ทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกับกระจกด้านหลังที่แต่งสีที่มีสีทนนะครับ แล้วก็ยังมีด้านหน้าที่เป็นแบบ Ceramic Shield ด้วย ซึ่งทนทานกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไป กระจกบนสมาร์ทโฟนทั่วไป แล้วก็ยังสามารถทนน้ำและฝุ่นได้อยู่ในระดับ IP68 นั่นเองนะครับ โดยดีไซน์ใหม่หมด มันทำให้ซ่อมแซมได้ง่าย พวกเขาจึงมั่นใจว่า iPhone เนี่ยออกแบบมาได้ทนทานแล้วก็ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่สามารถไม่มีสิ่งใดที่สามารถอยู่ถาวรได้นะครับ iPhone 15 ซีรีส์ต่างๆทำได้ทนทานแค่ไหนแต่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยการที่ออกแบบใหม่เนี่ยมันทำให้เราสามารถแยกซ่อมด้านหน้าด้านหลังได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกระจกด้านหน้านะครับ มันเป็นจอแบบ Super Retina XDR นะครับ นอกจากจะให้ความสว่างที่สดใสกับจอภาพแล้วเนี่ย แล้วก็ดูวิดีโอแบบ HDR ได้เนี่ย มันก็ยังแข็งแรงแล้วก็ทนทานทนต่อรอยขีดข่วนได้มากกว่ารุ่นเดิม มากกว่าพอสมควรเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นความว้าวที่ลูกค้าที่ค่อนข้างจะมี การใช้งานที่เกี่ยวกับ IT ซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นพวกการเชื่อมต่อต่างๆ เทคโนโลยีที่การใช้การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย ตอนนี้แจ้งให้ลูกค้าทราบเลยนะครับ ว่าพวกเขาเหล่านี้สามารถใช้ iPhone เครื่อง Mac แล้วก็ iPad เนี่ยด้วยสาย USB เส้นเดียวกันได้แล้วนะครับ ก็คือมันสามารถจะใช้งานกันแบบครบวงจรอยู่ในวัฏจักรของ Apple นั่นเอง แล้วก็ทีนี้เนี่ย iPhone เนี่ยมันสามารถเอาไฟจากตัว iPhone เนี่ยโดยใช้สายชาร์จเนี่ยเพื่อชาร์จ Apple Watch ได้นะครับ เพราะว่าสายชาร์จของ Apple Watch เนี่ยด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ต Type C อีกด้านหนึ่งเป็น MagSafe สำหรับ Apple Watch เนี่ยเราสามารถดึงไฟจากตัว iPhone เนี่ยมาชาร์จได้นะครับ หรือว่าเอาไปชาร์จ AirPods Pro ก็ได้ โดยใช้สายชาร์จของ iPhone นั่นเองนะครับ ที่เป็น USB-C ทั้ง 2 ด้านนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว AirPods Pro รุ่น 2 เนี่ยมันจะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ รุ่นเก่าคือเป็นแบบ Lightning แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยเป็นแบบ USB-C นะครับ ก็เอาไฟจาก iPhone เนี่ยมาชาร์จได้นั่นเอง แบบขอแบ่งไฟมาชาร์จนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะพึงพอใจเวลาที่เราโอนถ่ายข้อมูลลงไปเก็บที่คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยบน iPhone 15 Pro เนี่ยมันทำได้สูงสุดถึง 10 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ โดยใช้สาย ชาร์จที่เป็น USB-C ที่ความเร็วระดับ USB 3 นั่นเอง แล้วก็ iPhone 15 เนี่ย มันรองรับตัว Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ 15 Pro เนี่ยรองรับ Wi-Fi 6E ด้วยนะครับ หรือเรียกกันติดปากว่า Wi-Fi 6E นั่นเองที่เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับตัว Cellular 5G ที่เร็วสุดแรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเสริมก็คือบ้านใครหรือว่าสมัยนี้นะครับ เวลาที่เราอัปเกรดอินเทอร์เน็ตบ้าน Wi-Fi เนี่ยเราเตอร์ส่วนใหญ่ที่ผู้ให้บริการเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเราเตอร์แบบ Wi-Fi 6 มาแล้วนะครับ บางเจ้าให้ Wi-Fi 6E ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีเจ้าไหนบ้าง แต่คิดว่าถ้ามีเจ้าไหนยังไม่ได้ทำเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราเตอร์พื้นฐานเราเตอร์ Wi-Fi ตามบ้านเนี่ยพื้นฐานมันก็จะเป็น Wi-Fi 6 หรือ Wi-Fi 6E ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่ง iPhone 15 และ 15 Pro เนี่ยรองรับทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่านะครับสำหรับลูกค้าที่ยังใช้งานรุ่นที่เก่ากว่า iPhone 12 นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็ หวังว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ปลายคลิปเนี่ยก็จะมีผลโหวตนะครับ ผลโหวตที่ คนทั้งโลกที่ใช้งาน Apple Seed นะครับ ไม่แน่ใจว่าทั้งโลกหรือเปล่า หรือว่าเอาแค่เอา Southeast Asia นะครับ ก็คือมันเป็นคำถามที่ ให้เราเนี่ยถามเราว่าเราจะรู้สึกสบายใจที่จะแชร์คุณสมบัติหลักใดกับลูกค้านะครับ ที่ผมกล่าวมา ที่เป็น iPhone 15 Pro หรือ 15 Pro Max นะครับ ก็ส่วนใหญ่โหวตว่าเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และก็ประสิทธิภาพที่ล้ำหน้ามากขึ้นนะครับ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นการพูดถึงกล้องสุดล้ำแล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่มากขึ้นนะครับ นอกนั้นก็ ที่บ๊วยสุดเลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยนะครับ คนเนี่ยไม่ค่อยนำ iPhone 15 ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเลือกความจุที่เยอะ แล้วก็เก็บทุกอย่างมันไว้ในเครื่องนะครับ ทีนี้เพื่อเขาเหล่านี้เนี่ยอัปเกรด iPhone รุ่นต่อไปเนี่ยเขาก็จะเลือกความจุเท่าเดิม หรือเลือกความจุที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ จึงไม่ค่อยจะเป็นหัวข้อที่ถูกคนโหวตสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ